นี่มาเวียงจันทน์มาตลาดเช้าเราต้องมา เปียกข้าวกับเปียกเส้นเหรอแม่
เจ้า
ร้านนี้ร้านอะไรอะคะ ป้าอะไรคะข้าวเปียก
ป้านาง
ป้านาง ข้าวเปียกเส้นป้านาง เราก็อยากชิม
ใส่ถุงให้เฮานี่ปวด
ทำไมวัยรุ่น ถึงมาที่นี่ตอนเช้า วัยรุ่นเขาจะมากันเยอะมากเลยค่ะ เขาจะมากินเปียกเส้นกับเปียกข้าวกันตอนเช้า ร้านป้านางนะคะ เรามาใส่บาตรไม่ทันค่ะ
อันนี้แค่อยากรู้
นี่ แค่อยากรู้วัยรุ่นเขามาทำอะไรกัน
แค่อยากรู้
นี่เป็นอะไรคะ
อันนี้ก็เปียกเส้นครับ
เปียกเส้น
เปียกเส้นเมืองเวียงจันทน์
เออ เป็นไงล่ะ
อารมณ์
ของพี่เฟรมเป็นไงคะ
ต้มมากนี่
เปียกข้าว
เปียกข้าวเรียกเปียกข้าวเป็นข้าว
เป็นไงมั่ง
นี่มีนี้ด้วย เหมือนสามชั้น
อ๋อเป็นไงมั่ง
เออ อร่อยอร่อย
เหมือนอะไร เหมือนโจ๊กบ้านเรา
คือโจ๊กบ้านเราเลยแต่ว่าเขาจะมีรสชาติที่ปรุงมาแล้ว
ไม่ต้องเติมเลย คู่ควร
เติมเลย
ไม่แปลกใจเหรอวัยรุ่นเขามากินกันตอนเช้า
ตอนแรกแปลกใจตอนนี้ไม่แปลกใจแล้ว กินแล้วแบบมันตื่น
กินให้มันตื่น ไอ้ที่มากินเนี่ยคือยังไม่ได้นอน
ยังแน่นอนแน่นอน100%
<laughs> เดี๋ยวมันหยุดของมันเอง ไล่ตั้งแต่อันนี้ก่อน นี่ดูสิ ป้ามาชิมเปียกเส้น ไอเราก็จะมาใส่บาตร ออกจากโรงแรมตี 5เขาบอกว่า เพิ่นสาย พระเขาต้องมาตั้งแต่ตี 5
ตีสี่
ขับรถวนตี 4มันงงมากเลย ก็เลย นี่ร้านป้านาง ร้านป้านาง แล้วก็แปลกใจทำไมวัยรุ่นเยอะแยะ อารมณ์เหมือนข้าวต้ม
แซ่บบ่
อร่อย แล้วก็มันจะหอมหอมเจียวอ่ะ
ใช่ข้าวหอมหอมเจียว
เออ แล้วก็มีกระดูกหมู ใช้ได้นะ เหมือนข้าวต้มเราอ่ะ เหมือนโจ๊กอ่ะ ยามเช้า เดี๋ยวพรุ่งนี้แก้ตัวค่ะ เดี๋ยวตามมาดูหน่อย ว่าเราจะได้ใส่บาตรกันหรือเปล่า ตื่นไม่ทันพระ แต่รู้สึกว่าดีใจได้ทัน ชีวิตวัยรุ่นยามเช้า ก็มากินต้มกันเลย
โอ้